โสตินา ปี่พาทย์บรรเลงเพลงตระนิมิตรักเหล่าเทพเทวาองค์พระเกศบดี ประทานเหล่าเทวดาด้วยเถิดพระเจ้าข้า อันสิงสถิตในเบื้องทิศทั้งแปด ตั้งแต่ทิศบูรพาเวียนมาบรรจบทิศอีสาน เบื้องบนนภาอากาศ เบื้องล่างเป็นพระธรณี พร้อมทั้งพระเกศบดี จง คลายโศกเกษมสันต์ ด้วยอานุภาพเทวันอารักขา ขอสรรพสัตว์ทั่วโลกาทั้งน้อยใหญ่ จงสุขกายสบายใจอยู่สำราญ พร้อมทั้งญาติมิตรบริวารและครอบครัว ให้มีความสุขทั่วทุกคนเทอญ
คาถาบูชาวัตถุมงคล หลวงพ่อสุด วัดกาหลง ให้ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhovitvā mahāvīro doranto maramattano, dhovitvā na pāpaṃ dhotakesaṃ namāmihaṃ. นะครับ คาถานี้ท่านก็ว่าไว้ว่าสามารถจะท่องหนึ่งครั้งก็ได้ สามครั้งก็ได้ เจ็ดครั้ง เก้าครั้งก็ได้นะครับ อธิษฐานระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ระลึกถึงบารมีหลวงปู่สุดวัดกาหลง และท่านจะปลอดภัย แคล้วคลาด โชคดี สมความปรารถนาที่ท่านต้องการ ที่ท่านอธิษฐานไว้แน่นอน นี่ก็เป็นคาถานะครับ คาถาที่ผมก็ไปเช่าพระ เช่าตะกรุด เช่าเสือนะครับ ไปทำบุญนะฮะ แลกเปลี่ยนทำบุญมาจากวัดกาหลงนะครับ ท่องไว้ด้วยความศรัทธาตั้งมั่น คำอธิษฐานจะสำเร็จไม่ยากแน่นอนครับ อันนี้ก็จากที่ผมได้ไปสัมภาษณ์ จากได้อ่านหนังสือ จากได้ชมรายการต่างๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ก็นำฝากทุกท่านครับ